ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Virtual Showroom กับ BMW Series สาม ต้นแบบของรถสปอร์ตซีดานที่มีจุดเด่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก BMW Series สาม มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดให้ความสปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน ตัวรถมีมิติมากขึ้น กว้างขึ้น ยาวขึ้น ฐานล้อขยับเพิ่มขึ้น ทำให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารมากขึ้น แต่มีน้ำหนักเบาลงถึง ห้าสิบห้า กิโลกรัม และมีการกระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ เพื่อการขับขี่ที่คล่องตัว และมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ภายนอกของ BMW สามสามศูนย์ อี M Sport ดีไซน์ใหม่ โดย Kidney Grille เป็นชิ้นเดียวเชื่อมต่อกับไฟหน้า ชุดไฟหน้าดีไซน์ใหม่ มีไฟ Daytime Driving Light แบบ U-Shape พร้อมฟังก์ชัน Adaptive ที่สามารถปรับทิศทางตามการหมุนของพวงมาลัย กันชนหน้ามีช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ด้านซ้าย ขวา และตรงกลาง Kidney Grille เป็นระบบ Active Airstream สามารถเปิดเพื่อระบายความร้อน และปิดเพื่อลดแรงต้านอากาศ กระจกด้านหน้าเป็นแบบ Acoustic Glass ช่วยเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร มาพร้อมล้ออลลอย M ลาย Double Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินสร้างความโดดเด่นและสปอร์ตอย่างลงตัว ส่วนในรุ่น สามสองศูนย์ ดี M Sport มาพร้อมล้ออลลอย M ขนาด สิบแปด นิ้ว ที่ขอบกระจกตกแต่งแบบ BMW  Individual High Gloss Shadow Line สีดำเงาเพื่อเพิ่มความสปอร์ต เสริมดีไซน์โดดเด่นด้วย Hofmeister Kink โดยกรอบหน้าต่างรวมเข้ากับเสา C แบบ Frameless ทำให้บริเวณประตูท้ายมีความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้น ด้านหลังประกอบด้วยไฟท้ายแบบใหม่ แอล อี ดี รูปทรง L-shape เส้นสายโฉบเฉี่ยว ตัดกับสีดำด้านล่างของกันชน พร้อมชุดแต่ง M Sport ท่อคู่ สร้างความสปอร์ตอย่างที่สุด ส่วนของฝาท้ายสามารถเปิดปิดด้วยการเตะ พร้อมกับระบบ Comfort Access สามารถปลดล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเดินเข้าใกล้รถ และล็อกอัตโนมัติเมื่อเดินออกห่างจากตัวรถ ภายในท้ายรถมีความจุ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร ส่วนในรุ่น สามสองศูนย์ ดี M Sport มีความจุมากถึง สี่ร้อยแปดสิบ ลิตร และสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระโดยการพับเบาะลงไป มากกว่านั้นสามารถพับเป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ เพื่อการเก็บสัมภาระได้อย่างอิสระ ภายในห้องโดยสารสะดุดตาด้วยหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอ iDrive ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแบบทัชสกรีน มาพร้อมกับระบบ Gesture Control ที่สามารถควบคุมฟังก์ชัน Infotainment ได้อย่างง่ายๆ โดยการเคลื่อนไหวของมือ และคันนี้มาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากมาย เช่นระบบผู้ช่วยส่วนตัวที่เรียกใช้ได้ทุกเมื่อเพียงพูดคำว่า สวัสดี บี เอ็ม ดับเบิลยู สะดวกสบายด้วยระบบช่วยถอยอัตโนมัติ Reversing Assistant ช่วยให้คุณถอยออกจากที่แคบๆ โดยอัตโนมัติเพียงแค่ควบคุมเบรก พร้อมกับกล้องแสดงภาพรอบทิศทางในรุ่น สามสามศูนย์ อี M Sport ส่วนในรุ่น สามสองศูนย์ ดี M Sport เป็นกล้องแสดงภาพจากด้านหลัง ระบบช่วงล่างมีการพัฒนากระบอกสูบของโช้คอัพด้านหน้าและด้านหลังทำให้การทรงตัวของรถดียิ่งขึ้น และลดแรงกระแทกเมื่อขับผ่านหลุม ในรุ่น สามสามศูนย์ อี M Sport มาเป็นช่วงล่างแบบ Adaptive M Suspension ที่ปรับความแข็งหรืออ่อนได้ตามโหมดการขับขี่ หรือเลือกโหมด Adaptive ในการปรับช่วงล่างอัตโนมัติให้เหมาะกับการขับขี่ในทุกสถานการณ์ รวมถึงระบบ Driving Assistant ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เช่น เตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรก โดยจะมีรูปรถสีแดงแสดงขึ้นมาที่หน้าปัด พร้อมเสียงเตือน หรือเตือนเมื่อรถออกนอกเลน โดยการสั่นเตือนที่พวงมาลัย เบาะหลังนั่งสบาย มีพื้นที่ legroom และ headroom ที่ไม่อึดอัด BMW สามสามศูนย์ อี M Sport มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร เมื่อทำงานร่วมกับไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน ห้าจุดเก้า วินาที สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าวิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบหก กิโลเมตร มาพร้อมระบบเกียร์ แปด สปีด Steptronic Sport อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร รุ่น สามสองศูนย์ ดี M Sport มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร BMW สามสามศูนย์ อี M Sport ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน BMW สามสองศูนย์ ดี M Sport ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และนั่นคือไฮไลท์ทั้งหมดของ BMW Series สาม สามารถชมไฮไลท์อีกมากมายของ BMW รุ่นอื่นๆได้ใน BMW Virtual Showroom ในคลิปต่อไปครับ